วันนี้วันแรกแล้วนะคะคุณผู้ชมที่ร้านค้าสามารถลงทะเบียนคนละครึ่งพลัสในส่วนของร้านค้านะคะส่วนประชาชนเนี่ยรอกันแต่ปรากฏว่าหลายคนยังไม่เคยมีแอปเป๋าตังนะไปเตรียมกันแล้วนะคะอย่างชาวบ้านในพื้นที่อำเภอพิมายเมื่อวานนี้โอ้โหปรากฏว่าแห่ไปลงทะเบียนแอปเป๋าตังกันไปยืนยันตัวตนคึกคักรอใช้เงินในโครงการคนละครึ่งพลัสค่ะไปดูบรรยากาศกันนะคะคุณผู้ชมธนาคารกรุงไทยสาขาพิมายนี่มากันตั้งแต่ธนาคารยังไม่เปิดเลยเมื่อวานนี้ก็มีการเปิดจุดบริการประชาชนเพิ่มเติมภายในวัดใหม่ประตูชัยตำบลในเมืองอำเภอพิมายโคราชหลังจากที่มีพี่น้องประชาชนจำนวนมากต้องการจะลงทะเบียนแอปเป๋าตังที่ธนาคารทำให้ต้องมีการเปิดจุดชั่วคราวอีกจุดนะคะจะเห็นว่ามีคนมาลงทะเบียนกันอย่างคึกคักเลยเตรียมเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งพลัสซึ่งจะเริ่มวันที่
ค่ะ
20 ตุลาคมหลายคนเนี่ยต้องไปที่ธนาคารเพื่อให้เจ้าหน้าที่ช่วยโหลดแอปให้ช่วยติดตั้งแอปให้รวมถึงขั้นตอนการสแกนใบหน้าชาวบ้านบางคนถึงกับบอกว่าอยากให้รัฐบาลเนี่ยจัดให้มีโครงการแบบนี้ตลอดทั้งปีไปเลยเพราะว่าโครงการเนี่ยคนละครึ่งพลัสมองว่าสามารถช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายของประชาชนได้รวมถึงได้กระตุ้นเศรษฐกิจด้วยร้านค้าก็ได้ขายของกันหลายคนก็บอกดีใจนะคะที่โครงการนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งมีประโยชน์ช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายในครอบครัวคุณวิชิตาเลิศพุทธิพงศ์พรนะคะเป็นเจ้าหน้าที่การคลังของจังหวัดขอนแก่นก็ระบุเช่นเดียวกันบอกว่าหลังจากที่รัฐบาลมีนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจโครงการแรกก็คือโครงการเติมเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนนะคะขอนแก่นเนี่ยมีทั้งหมดประมาณ 260,000 คนที่จะได้รับสิทธิ์เดิมเนี่ยจะมีเงินเดือนเข้าเดือนละ300 บาทเราก็เอาไปซื้อของกันโครงการนี้เติมเข้าไปให้อีก850 บาทรวมทั้งหมดที่จะได้กันในบัตรคนจนก็คือ 1,150 บาทเป็นระยะเวลา 2 เดือนคือพฤศจิกายนถึงธันวาคมปี 68 ได้กันทุกวันที่ 1 ของเดือนนะคะโดยผู้ถือบัตรสวัสดิการจะต้องใช้ให้หมดภายในเดือนนั้นถ้าใช้จ่ายไม่หมดตัดยอดนะคะไม่มีการทบรวมยอดเดือนถัดไป ส่วนโครงการคนละครึ่งพลัสจะแยกเป็น2ส่วนคือประชาชนแล้วก็ร้านค้าร้านค้าเนี่ยเปิดให้ลงทะเบียนก็คือวันนี้วันแรกนะคะคุณผู้ชม 15 ตุลาคมในส่วนของประชาชนเริ่มลงทะเบียนกัน 20-26 ตุลาคมซึ่งกลุ่มเดิมที่เคยใช้กันแล้วเคยเข้าร่วมโครงการแล้วในเฟส 5 มีอยู่แล้วทั้งหมดประมาณ 26.5 ล้านคนแต่รอบนี้สิทธิ์จะเหลือ 20 ล้านคนดังนั้นทั้ง2โครงการก็เดี๋ยวรอดูขั้นตอนการหวังจะกระตุ้นเศรษฐกิจคลังของขอนแก่นก็ระบุนะคะว่าขอฝากเตือนคนที่คิดจะเอาคนละครึ่งไปแลกเป็นเงินสดเนี่ยถือว่ามีความผิดนะจะถูกตัดสิทธิในเบื้องต้นด้วยค่ะ